สวัสดีครับชาวเซเลริโอทุกท่านนะครับวันนี้ก่อนนอนก็ มาพูดอะไรเกี่ยวกับรถซูซูกิเซเลริโอกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้รถผมก็ใช้มาประมาณ จะครบ1ปีนะครับ ประมาณวันที่28ธันวาคมนี้ ก็จะครบ1ปีพอดีนะครับ ก็ประมาณอีก2เดือน นะครับ ก็ ใช้มาจะครบปีแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มนะครับคุ้มค่านะครับ กับการใช้งานนะครับกับรถราคา 318,000 บาทนะครับ ก็ใช้มาจะครบปีก็รถไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนวันนี้ก็ จะมารีวิวถึง สติกเกอร์ ยางกันกระแทกนะครับ ก็ใส่แล้วสวยงามนะครับ รูปภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ต้นแบบ ผมเห็นในกลุ่มของ SuzukiCelerio ของเรานะครับมี น้าท่านหนึ่งเขาได้ติดก่อนที่ผมจะสั่งมาติดนะครับเป็นเหมือนกันนะครับ รถ ซูซูกิเซเลริโอสีขาวเหมือนกันนะครับน้าเขาติดมาแบบนี้นะครับตามภาพ แบบนี้นะครับแต่ในภาพเป็นรถผมนะครับ ผมก็เลยว่าติดแล้วมันสวยดีนะครับผมก็เลย ไปกดเช็คดูใน Lazada หาแบบนี้นะครับแต่ผมไม่ได้ถาม เจ้าของภาพเขานะครับว่าเขาสั่งมาจากไหนนะครับ ลองไปเลื่อนหาดูใน Lazada นะครับก็เจอนะครับก็เจอ ก็ภาพก็จะประมาณนี้นะครับส่วนลิงก์เขาผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ อยากให้น้าๆทุกท่านที่มี Suzuki Celerio นะครับหรือว่ามีรถยี่ห้ออื่นนะครับ ลองสั่งไปติดตั้งดูนะครับมันสวยดีนะครับราคาหลักร้อยนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับราคา100 กว่าบาทนะครับ ผมลองมาติดดูก็ เพิ่มสีสันของรถของเราได้ดีนะครับ ภาพรวมๆตามภาพนะครับ มันไม่ใช่สติกเกอร์นะครับมันไม่ใช่กระดาษนะครับมันเป็นยางนะครับมันเป็นยาง หนาๆนะครับหนานุ่มนะครับ กาวค่อนข้างเหนียวนะครับ คุ้มค่าสำหรับราคาที่เราสั่งมาติดรถเรานะครับ ก็มันเป็นยางกันกระแทกนะครับแต่ว่ามันสะท้อนแสงนิดนึงตรงที่เป็นขีดแดงๆนะครับ ก็เพิ่มสีสันของรถเราได้ดีนะครับ ลองนำไปติดตั้งดูนะครับสำหรับ ยางกันกระแทกนะครับติดหน้ารถก็ได้แล้วก็หลังรถก็ได้นะครับแต่ส่วนผมเอามาติดตรงสเกิร์ตนะครับ ภาพก็จะประมาณนี้ส่วนลิงก์ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้มาประมาณ8เดือนกว่านะครับจะครบปีแล้วครับจะได้จ่ายประกันรถละ ช่วงนี้เก็บตังค์จ่ายประกันรถ ประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ ราคาน่าจะประมาณ 15,000 บวกนะครับ ก็เห็นบางคนเขาบอกว่า 14,000 ก็มีของ วิริยะนะครับแต่เราก็ลอง เช็คข้อมูลอยู่นะครับ ส่วนรถก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้มาจะครบปีแล้วก็โอเคนะครับ ก็ครบปีนี้ก็รถก็มีรอยขีดข่วนตามปกตินะครับ ส่วนมากจะเป็นรอยหมากับแมวนะครับ ก็ขูดตามล้อแม็กอย่างนี้นะครับเขาฝนเล็บเขานะครับ ก็ วันนี้ก็มารีวิว ถึงประสบการณ์ของการใช้รถของ ซูซูกิ เซเลริโอ นะครับกำลังจะครบปีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานได้ปกติก็ ขึ้นเขาลงห้วยไปตกปลานะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ กับราคางวดแค่ สำหรับรถผมนะครับ 3,826 บาท 84 งวดนะครับ ก็โอเคนะครับ กับงวดที่สบายๆนะครับ แต่ประกันก็ ปกติครับ ชั้นหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ 14,000 15,000 16,000 นะครับ ผมก็เพิ่งจะจ่ายปีแรกเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับยางกันกระแทกนะครับ ตามภาพนี้นะครับ ก็ลองสั่งมาติดรถนานาดูที่ใช้ ซูซูกิ เซเลริโอ นะครับ สวยงามนะครับ กับราคาหลักร้อยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม นอนกันครับ